マジかマジでマジだショータイム。
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับมาพบกันต่อในรายการ falker cast Gaming ครับวันนี้นะไม่ได้มา cast เกมนะแต่จะมาสอน ลงโปรแกรม Nexus กับ Rainmeter นะที่ผมหน้าจอผมเป็นอยู่ตอนนี้นะ เป็นโปรแกรมง่ายๆเข้ากันเดี๋ยวเลย แล้วก็นะ เป็นโปรแกรมง่ายๆนะที่แบบว่า ปุ๊บมาถึง install ลงปุ๊บแล้วก็จะมีให้เราเลือก skin อย่างนี้นะ แล้วเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์โหลด Rainmeter กับ Nexus ไปให้ใต้ description นะ ก็อันนี้วิธีลง skin ของ Rainmeter ก่อนนะ Nexus นี่ มันแค่แบบ ลากไอคอนจากเดสก์ท็อปเราไปลงไว้แค่ข้างบนมานะ แล้วผมจะสอนวิธีลง skin ของ Rainmeter นะ เดี๋ยวผมจะขอลองไปโหลดหาโหลด skin Rainmeter สักครู่ครับ จำไม่ค่อยอันนี้ว่า โอ้นี่นะฮะ แล้วส่งเดี๋ยวจะใส่เว็บนี้ไว้ใต้ description ให้นะ อ๋อเย่เย่เย่ เย่เย่เย่ให้เร็วๆหน่อย อาจจะกากไปนิดนึงนะครับ นะ ลอง Rainmeter ไหนฮะ ลองง่ายๆนะเอา แบบไม่ค่อยลงหน้านะ ไม่ค่อยลงเดสก์ท็อปนะ เอา ไหนวะไม่ลงเดสก์ท็อปอันนี้แล้วกัน เนี่ยนะ อ๋อก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะทำเป็น เอา วิธีดาวน์โหลดก็โหลดตรงนี้นะ แล้วก็ถ้าวิธีลง จะสอนวิธีลงไปด้วยเลย เอามันอ๋อ JPG โอ้โหลดแค่รูปภาพ โอ้เราก็นึกว่าโหลดอะไร โหลดแค่รูปภาพ กากจุ้งกากจุ้ง เสียงเนี่ยจะเป็นนี่หน่อยนะ นั่ง ปากเล่นๆ เอา Rainmeter ไหนนี่อันนี้ก็ได้นะ รีบอลไป นี่นะดาวน์โหลดไฟล์ .ไฟล์นะ ก็จะเป็นแบบนี้นะแล้วเดี๋ยวก็ พอได้มาแล้วใช่ไหม มุคุโระนะ พอได้มานะเดี๋ยว เข้าไปที่ดาวน์โหลด นะตัวนี้ Rainmeter นะส่วน Nexus ก็จะเป็นโฟลเดอร์นะ โอ้ เฮียโฟลเดอร์ Nexus นะฮะ อยู่ไหนวะ โหลดมาเมื่อกี้โหลดมาเมื่อกี้ นะครับรอสักครู่นะ อ๋อ ยังไม่ขึ้นหรอก อ๋อแค่เอาตรงนี้ไปใส่เฉยนะ จ้าบมวย ง่ายจุงเบย ลากแค่โฟลเดอร์นี้ไปใส่นะ อ๋อต้องเปลี่ยนภาพด้วยนะ เดี๋ยวผมออก Nexus ออกไอ้นี่ก่อน Rainmeter ออก Rainmeter ก่อนนะ เดี๋ยว unload ให้หมดเลย สักครู่ครับ เดี๋ยวขอตัดสคริปต์ไปสักครู่นะเพื่อไป unload เพราะมันใช้เวลานานอยู่ นะก็กลับมากันต่อนะเมื่อกี้ unload เสร็จแล้วนะ ต้องโหลด เดี๋ยวเราจะตั้งเป็นภาพ preview นะ สักครู่นะครับ เป็น document Rainmeter Skin นะเดี๋ยว โอคุโรนะเดี๋ยวก็ ฝากเอาภาพ preview มาด้วยแล้วก็ set as desktop background เว้ยทำไมมันใหญ่จุง เฮ้ยไม่ได้เข้าใหม่ครับไม่ได้เล่นใหม่ครับ นะฮะเฮีย ใหญ่สัสๆโอ้ โคุโร อะไร นะเราก็ เดี๋ยวเพิ่งนะ เราออก ไอ้นี่เราเข้าใหม่นะ Rainmeter มันยังไม่โหลดขึ้นเมื่อกี้นะ นี่ไงมีคุโรนะฮะ มาแล้วนะ อะไรอะไร นะฮะเป็นอย่างนี้เอง ก็วิธีลงก็ง่ายๆอย่างนี้นะ กระจิบกระจ้อย กระจุบกระจ้อย ง่ายๆนะง่ายๆตั้งไว้ตรงไหนแล้วกัน จำเป็นแล้ว ตรงนั้นเด็แล้วก็ วิธีแบบไม่ให้มันขยับขึ้นอย่างนี้นะกดคลิกขวา setting นะแล้วก็กดคลิกตรง drag cable นะออกนะ น่าจะขยับไม่ได้เลยมากดได้นะกดได้ อะไรเงี้ยกดได้นะกดคลิกได้ครับแต่เราขยับไม่ได้แต่ถ้าเราต้องการให้ขยับนะ โอ้สัตว์ เผลอไปกด unload นะฮะ แล้วก็ถ้าเราต้องการให้มันขยับเนาะกดนี่นะ อ๋อขยับได้แล้วเหมือนเดิมแล้วโอ้ยยะ สวยเด้สวยดีนะครับ ก็ ง่ายๆนะไม่มีอะไรมากเลยนะ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับอีบายแจ้